โรม ลั่นสะเทือนแน่หลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องถอดถอน เศรษฐา ชี้รัฐบาลมีคดีปักหลังในศาลไม่ใช่เรื่องที่ดี บอกต้องดูรายละเอียดตัวเต็มต่อ พร้อมถามย้ำอีกรอบทำไมตั้ง พิชิต มาเป็นรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่รัฐสภานายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้อง สี่สิบ สวถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และไม่ได้มีมติสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ว่าแน่นอนว่าคงจะมีคำถามเปรียบเทียบกับกรณีอื่นมากมาย เช่น กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งสุดท้ายผลเป็นอย่างไรคงต้องดูคำวินิจฉัยตัวเต็ม หรือดูรายละเอียดมากกว่านี้ ตนยังไม่ได้ดูในรายละเอียดก็รับทราบจากข้อมูลข่าวสารทั่วไปว่าสุดท้ายศาลไม่ได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ และยังจำหน่ายคำร้องนายพิชิตชื่นบาน อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกไป เพราะได้ลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามคาด ทั้งนี้ก็คงต้องไปดูด้วยเข้าใจว่าสวที่ยื่นไปยังไม่ได้ขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็เป็นอำนาจของศาลที่จะวินิจฉัยอยู่แล้ว นายรังสิมันต์กล่าวว่าพอมีปัญหาแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าคงจะเกิดความไม่แน่นอนต่อเสถียรภาพของรัฐบาลว่าจะมีความแน่นอนอย่างไร เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะออกหัวหรือก้อยซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องคิด เรื่องนี้ไม่ควรมีอะไรด้วยซ้ำในเรื่องของการแต่งตั้งผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรี ต้องดูในเรื่องของคุณสมบัติซึ่งก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วว่าการตั้งนายพิชิตซึ่งมีประวัติมีเรื่องคดีมีการเดินเกมแบบนี้ก็น่าแปลกใจว่าทำไมจึงยืนยันตั้งนายพิชิต นายรังสิมันต์กล่าวนายรังสิมันต์กล่าวต่อว่ามองว่าปัญหานี้ก็คาราคาซังตั้งแต่รอบแรกไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่สุดท้ายเรื่องนี้จะสร้างความไม่แน่นอนให้กับรัฐบาลในตอนนี้ เมื่อถามว่าเสียง ห้าต่อสี่ ของตุลาการที่ไม่ได้สั่งให้นายเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่สะท้อนอะไร นายรังสิมันต์กล่าวว่าเสียงกลุ่มอยู่ตนไม่ทราบรายละเอียดหลักเกณฑ์ แต่แน่นอนว่าการที่เสียงออกมาแบบนี้สะท้อนว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นเอกภาพ ต้องรอดูรายละเอียดเข้าใจว่ารอบนี้ก็มีการเปิดเผยชื่อตุลาการ เป็นแนวทางที่ไม่เหมือนรอบอื่นตนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจึงตอบไม่ได้ว่ามีรายละเอียดที่ต่างจากกรณีอื่นๆมากน้อยแค่ไหน เมื่อถามว่านายเศรษฐามีเวลา สิบห้า วันหลังจากนี้คำชี้แจงมองว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนายรังสิมันต์ระบุว่าคงคิดแทนไม่ได้นายกรัฐมนตรีอาจอาจจะขอเลื่อนก็ได้ก็ต้องให้ระยะเวลาในการพิจารณา แต่อย่างไรก็ตามการทำคำร้องตนไม่สามารถตอบได้ คงเป็นปัญหาของเขาแต่คิดว่าเรื่องนี้พอที่จะสะเทือนต่อแนวโน้มของรัฐบาลว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตหลายฝ่ายคงสูญเสียความเชื่อมั่นพอสมควรมันมีคดีที่ปักหลังเอาไว้ในศาลรัฐธรรมนูญคงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับรัฐบาลนี้นายรังสิมันต์กล่าว